ถ้าพูดคำว่าเรียนออนไลน์ขึ้นมาพ่อแม่ผู้ปกครองจะวิ่งหนีไหมคะไม่แน่ใช่ไหมคะในบ้านเราเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพแล้วนะคะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เข้าไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การเรียนหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตบางบ้านไม่มีแม้กระทั่งโทรทัศน์นะคะอันนี้เห็นใจแล้วก็เข้าใจมากๆวันนี้ก็เลยจะพาไปดูตัวเลขของแต่ละประเทศที่มีการเรียนออนไลน์กันบ้างค่ะ Channel News Asia เขาเปิดเผยเรื่องของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในประเทศอาเซียนนะคะในอาเซียนของเรามีแค่3ประเทศเท่านั้นค่ะที่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ 80% มีบรูไนมีสิงคโปร์แล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือมาเลเซียนะคะส่วนประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากกว่า 40% มีประเทศไหนบ้างอินโดนีเซียค่ะไทยแลนด์ของเราอยู่ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็จะมีเวียดนามแล้วก็เมียนมาค่ะการเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ค่ะไม่ได้มีแค่ปัญหาของการเข้าไม่ถึงเท่านั้นยังมีเรื่องของความเสถียรของระบบอินเทอร์เน็ตด้วยบางคนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่อาจจะจำกัดด้วยนะคะไม่แค่นั้นค่ะปัญหาการเรียนการสอนออนไลน์ตามมาด้วยความไม่พร้อมของสถาบันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่พร้อมในระดับที่ต่ำกว่าอุดมศึกษานะคะเรื่องของการกระจายสื่อการเรียนการสอนรวมไปถึงเรื่องของเนื้อหาที่เหมาะสมกับการเรียนออนไลน์ประเทศต่างๆเหล่านี้ก็มีปัญหาอยู่นะคะ ทีนี้พาข้ามไปดูสหราชอาณาจักรกันบ้าง BBC News ค่ะมีรายงานนะคะว่า มีบทสัมภาษณ์ของคุณแม่ที่เขาก็ต้องทำงานที่บ้านเหมือนกันแล้วก็ต้องสอนลูกเรียนออนไลน์ไปด้วยเธอบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอกมันทำได้ยากมากในการที่จะทำงานไปด้วยแล้วก็มาเฝ้าลูกๆให้เรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็เลยจะพาไปดูคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา ที่นั่นค่ะเขาก็ให้สัมภาษณ์ BBC News เนี่ยแหละนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าเด็กๆจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนออนไลน์ต่อวันไม่ควรจะต้องเกิน 1-3 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นค่ะก็ต้องเป็นเรื่องของการเล่นแล้วนะคะ สิ่งที่เธอแนะนำนะคะก็คือพยายามรักษากิจวัตรประจำวันให้กับเด็กๆให้เหมือนกับตอนที่ไปโรงเรียนยกตัวอย่างก็ตื่นเช้ามานะคะอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวแล้วก็จัดเวลาเรียนที่แน่นอนให้กับพวกเขาเพื่ออะไรเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมค่ะในวันที่โรงเรียนเนี่ยเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งเด็กๆจะได้ไม่ต้องปรับตัวกันเยอะมากนะคะสิ่งที่เธอมองว่าเด็กๆควรจะเรียนเนี่ยจริงๆแล้วมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆมีโอกาสจะลืมได้เรื่องของการเขียนการอ่านนะคะแล้วก็เรื่องของคณิตศาสตร์นั่นเองแต่หลักๆแล้วค่ะเธอมองว่าสิ่งที่สำคัญกว่าวิชาการก็คือทักษะการใช้ชีวิตตรงนี้เธอมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่พ่อแม่จะได้สอนไม่ว่าจะเป็น สอนให้ตากผ้านะคะ สอนให้ช่วยล้างจาน แล้วก็รวมไปถึงการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว เธอมองว่าจำเป็นมากๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะดูแลค่ะ ก็คือเรื่องของสภาพจิตของเด็กๆ พวกเขาเนี่ยต้องได้คุยกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ตามความเหมาะสมอาจจะโทรวิดีโอคอลก็ได้ หรือว่าบางบ้านอย่างที่เราเห็นภาพก็คือ นัดกันมาเป็นกลุ่มเล็กๆ ให้เด็กเนี่ยได้กลับมามีกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาเนี่ยตึงเครียดมากเกินไป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่ตอนนี้ต้องดูแลลูกๆอยู่ที่บ้านนะคะ รู้ว่าหนักแต่ว่าสู้ๆค่ะ